สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินแบ็กนะครับที่ช่องชวลิคานะครับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมายนะครับจากพี่ชวลิครับให้มารีวิวครับรถเข้าใหม่1คันนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสุดยอดรถ ECO CAR ที่น่าใช้มากเพราะว่าปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยครับก่อนอื่นนะครับขอประกาศก่อนเลยครับว่าทางเรานะครับรถบ้านคุณชาวลิครับประกาศนะครับรับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะขายรถนะครับสามารถโทรไปที่เบอร์ 087-757-5757 ได้เลยครับของเรานะครับรับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดให้ที่สำคัญนะครับให้ราคาสูงไม่กดราคานะ ต่อมานะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังคิดว่ามองหารถใช้งานคันแรกเน้นปีใหม่ไมล์น้อยเน้นประหยัดนะครับคลิปนี้นะครับห้ามพลาดเลย คันนี้นะครับผมเป็นเจ้านะ NISSAN ALMERA รุ่นโฉมปีปัจจุบันนะครับคันนี้นะครับรถปี 2021 ครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 24,000 กิโลครับไมล์แท้ 24,000 กิโลเป็นรุ่นท็อปสุดครับ 1.0 VL 1000 เทอร์โบนะครับเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้สภาพรถสวยมากเข้ารายการล่ารถสวยครับเพราะอะไร 1 ไมล์น้อย 2 สวยจัด 3 ประวัติครบ 4 เป็นรถมือเดียวนะครับข้อ 5 รับประกันท่าน 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าน่าใช้มากครับรอบคันเลยครับคันนี้เนี่ยรถนะครับออกเป็นสีเทานกพิราบนะครับออกเป็นสีเทานะครับเป็นรถ 4 ประตูเกียร์ออโต้เครื่องยนต์เบนซิน 1,000 ซีซีนะครับเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วนะครับการขับขี่ของเขาต้องบอกเลยว่าช่วงล่างนุ่มออปชั่นมาเต็มภายในสวยที่สำคัญอัตราเร่งดีเยี่ยมมากๆครับถ้าใครสนใจหารถใช้งานแบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับต้องคันนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับผมราคาออกห้างป้ายแดงเนี่ยประมาณเลยนะครับ 650,000 บาทโดยประมาณแต่ว่าวันนี้นะครับทางเรานะครับรถบ้านคุณชาวลิตขายท่านเพียงแค่นะครับ 498,000 บาทครับ 498,000 บาทถ้าใครสนใจนะครับสามารถซื้อได้เลยครับสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อได้หมดเลยคันนี้นะครับผ่อนต่อเดือนเนี่ยประมาณ 9,000 ปลายๆครับผ่อนนาน84 งวดที่สำคัญนะครับฟรีดาวออกรถ0 บาทครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.69% ถ้าใครสนใจนะครับรีบจองเลยต่อมานะครับดูซิว่าไมล์ 24,000 กิโลเนี่ยสภาพห้องเครื่องกับภายในเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับส่องกันเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้ครับแน่นอนว่าไม่เคยถอดมาก่อนครับซอกด้านในครับเดิมจากโรงงานครับหัวน็อตเม็ดอาร์ครอยซีลกาวอยู่ครบหมด ซีลกาวขอบฝาโปรงครับเดิมจากโรงงานนะครับเห็นไหมครับว่าซีลกาวเนี่ยไม่มีการทำมาเลยคันนี้สภาพกิ๊บๆเลย นี่ครับฝาโปรงนะครับเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบสติ๊กเกอร์มอก แผ่นกรองความร้อนอยู่ครบหมดเลยครับคันนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามาก สภาพรถนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงจริงๆ ต่อมานะครับน็อตยึดฝาโปร่งด้านขวานะครับ หัวน็อตสวยเดิมๆจากโรงงานป้ายแดง ซอกด้านในครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าเคยขยับเลยคันนี้กิ๊บๆเลย แก้มด้านขวาครับรอยเหล็กพับเม็ดอาร์คหัวน็อตเดิมทุกจุด ต่อมาครับคานด้านหน้าเลยครับคันนี้นะครับคานด้านหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนครับคันนี้ สุดท้ายนะครับผมซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายเลยครับ รอยซีลกาวเม็ดอาร์คนะครับ ตรวจสอบได้ครบทุกจุดครับคันนี้ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะ ซ้ายขวาต้องเหมือนกัน คันนี้นะครับสภาพสวยจัดๆเลย ห้องเครื่องครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสวยสะอาดนะครับ เพราะเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานน้อย ที่สำคัญเลยเนี่ยเลขไมล์แท้เพียงแค่ 24,000 กิโลนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยรีบมาซื้อรีบมาจองหรือว่าทดลองขับได้เลยนะครับ สรุปเลยนะครับน็อตยึดฝาโปร่งซ้ายขวาเนี่ยไม่เคยถอดเลย ซีลกาวฝาโปร่งเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์คสติกเกอร์มกอยู่ครบหมด แผ่นกันความร้อนยังอยู่เดิมจากโรงงานป้ายแดง ซุ้มหัวโช้คซ้ายและขวารถไม่มีการชนหรือว่าเก็บสี คานหน้าเดิมจากโรงงาน ห้องเครื่องสภาพสวยๆน้ำมันไม่เยิ้มนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ 90 คะแนนเต็มครับ ต่อมานะครับดูซิว่าเลขไมล์เพียงแค่ 24,000 กิโลเนี่ยกับรถปี 2021 ดูซิว่าเสียงเครื่องเป็นไงบ้างเราฟังครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงเครื่องฟังแล้วนิ่มไหมนิ่มไหมเพราะไหมครับ เลขไมล์แท้เพียงแค่ 24,000 กิโลนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ สวยมากลองดูครับ ตอนนี้เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยทำงานอยู่นะครับ เห็นไหมว่าเครื่องยนต์เนี่ยทำงานสมบูรณ์เต็มสูบนะครับ ไม่มีการสั่นสะท้านเลยนะครับ สวยมากน่าใช้มากครับ ห้องเครื่องเราจบนะครับ ต่อมานะครับ ดูซิว่าคันนี้เนี่ย สภาพภายในกับเลขไมล์ของเขาเป็นไงบ้าง แล้วภายในเนี่ยมีออปชันอะไรให้เราบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันครับ สิ่งแรกนะครับผมลองดูที่เบาะก่อนเลยครับ คันนี้เนี่ยรถเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้สีดำนะครับ เบาะหนังแท้สีดำสภาพเบาะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับกริบมากๆเลยใหม่มากๆ ต่อมาครับลองดูที่เลขไมล์เลยครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์แท้ครับเพียงแค่ 24,000 กิโลไมล์แท้นะ 24,000 กิโลแผงหน้าปัดครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับ มีแสดงผลทุกอย่างเลย พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย power multi function เป็นรุ่นแบบใหม่เป็นแบบว่าพวงมาลัยตัดแล้วนะครับ สภาพค่อนข้างสวยมีแอร์แบ็กให้โลโก้นิสสันชัดเจนครับคันนี้นะ ต่อมาครับคอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานเป็นหน้าจอ touch screen นะครับนี่ครับคันนี้นะครับข้อดีเนี่ยคือมีกล้องนะครับ360 องศาให้รอบคันครับเวลาจอดที่แคบเวลาถอยเนี่ยสะดวกสบายมาก เชื่อมต่อบลูทูธได้ FM ได้หมดเลยคันนี้นะ แอร์ครับเป็นแอร์ออโต้มาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลให้ด้วยนะครับใช้งานง่ายครับ เกียร์ครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แผงเกียร์เป็นลายไม้ Piano Black สภาพรถสวยกริบสภาพหัวเกียร์ใหม่กริบ คอนโซลด้านซ้ายครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กให้อีกหนึ่งใบนะครับสภาพสวยๆเลยเป็นหนังสีดำนะครับใหม่กริบเลยสภาพภายในเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษานะที่สำคัญเนี่ยสภาพภายในนะครับไม่โทรมเลยคันนี้ครับอย่างที่บอกว่าเข้ารายการล่ารถสวยนะครับซื้อใช้งานได้นะคันนี้คุ้มค่าด้วยต่อมาครับดูซิว่ารถคันนี้เนี่ยมันมีการชนมาหรือเปล่าตีลังกาไหมเรามาชมมันครับ ง่ายๆเลยครับผมแกะดูนี้เลยครับ นี่เห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบนะครับรถไม่เคยชนหรือว่าเก็บสีนะครับคันนี้นะครับสภาพเดิมๆทั้งคันนะต่อมาครับเบาะด้านหลังครับลองส่องนิดนึง ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับเป็นรถ ECO CAR ที่แบบว่ากว้างขวางนั่งสบายออปชั่นมาเต็มที่สำคัญอัตราเร่งดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องเทอร์โบนะต่อมาครับลองดูครับ ตัวถังฝั่งนี้ครับนี่ เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คครับชัดเจนรูกลมแบนเรียบรถไม่มีการชนนะครับคันนี้นะสวยเลยแม็กยางครับถ่ายนิดนึงคันนี้เนี่ยได้ยางปี 2020 นะยางปี 2020 เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะซื้อไปนะครับไม่ต้องเปลี่ยนใช้งานต่อได้สบายนะ ต่อมาครับด้านท้ายนิดนึงดูซิว่าน็อตเคยถอดไหมอ่างหลังเป็นยังไงบ้างติดแก๊สมาหรือเปล่ามีชนไหมเรามาดูกัน สิ่งแรกครับถ่ายเลยครับ น็อตยึดฝาโปรงด้านท้ายฝั่งขวาครับน็อตเดิมจากโรงงานไม่มีถอดไม่มีแกะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันเห็นไหมครับชัดเจน สันหลังด้านซ้ายครับรอยเม็ดอาร์ครอยเหล็กครับครบถ้วนเลยคันนี้เดิมๆครับผมเดิมๆด้านขวาครับเช่นเดียวกันครับ สภาพนะครับใหม่กริบเลยคันนี้นะ ที่สำคัญนะครับคันนี้เนี่ยประหยัดมากอัตราเฉลี่ยประมาณ 25 กิโลลิตรเลยนะครับผมบอกเลยว่าขับในเมืองประหยัดไปต่างจังหวัดก็ขับดีครับช่วงล่างนุ่มอัตราเร่งดีเยี่ยมที่สำคัญภายในออปชั่นมาให้เต็มเลยนะครับต่อมาดูที่ว่าอ่างด้านท้ายเนี่ยรถมีการชนมาไหมเรามาดูเลยครับนี่เปิดขึ้นมาเลย เห็นไหมครับรอยซีลกาวครับเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยคันนี้รถนะครับไม่เคยชนท้ายหรือว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับสวยมากคันนี้สวยจริงนะที่สำคัญเนี่ยรถสีเนี่ยเป็นสีที่นิยมมากครับบางคนมองว่าสีขาวสวยแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยสีขาวเนี่ยอาจจะจืดเกินไปแต่ว่าอย่างเงี้ยสีเนี้ยสีสปอร์ตนะน่าใช้ ต่อมาครับเรามาดูครับว่า ภายในฝั่งนี้สภาพเป็นยังไงบ้างลองส่องเลยครับ สภาพภายในครับอย่างที่บอกครับว่ากว้างขวางนั่งสบายภายในสวยใหม่ครับ แล้วก็นี่เลยครับดูที่ว่ารถมีการชนมาไหมโอ้โหเหนียวมากตรงนี้อึ๊บอ่อย นี่ครับ รอยเม็ดอาร์คครับรูกลมแบนเรียบชัดเจนรถไม่มีการชนนะครับ ต่อมาเรามาดูประตูบานสุดท้ายนะครับดูซิว่าบานสุดท้ายเนี่ยรถมีการชนมาหรือเปล่าตีลังกามาไหมเรามาดูกัน ขอแกะนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คครับชัดเจนรถไม่เคยชนครับสุดท้ายครับลองส่องภายในครับคันนี้นะครับภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงคอนโซลพวงมาลัยแผงแอร์หัวเกียร์ทุกอย่างใหม่มากๆรถปี 2021 ไมล์แท้ 24,000 กิโลเป็นรุ่น 1.0 VL ออกห้างป้ายแดง 650,000 โดยประมาณวันนี้เราขายท่านเพียงแค่ 498,000 บาทคุ้มมากดูซิว่าคันนี้เนี่ยเล่มครบไหมเอกสารครบไหมเรามาชมกันครับ โอเคนะครับต่อมาดูซิว่าคันนี้เนี่ยเล่มครบไหมเอกสารครบไหมเรามาชมกันก่อนอื่นนะครับซื้อบ้านดูอะไรครับซื้อบ้านดูโฉนดซื้อรถดูอะไรครับเล่มทะเบียนครับเล่มสีฟ้าตัวจริงครับนี่ครับของเรานะครับเป็นรถบ้านแท้ๆมีเล่มชุดโอนครบถ้วนเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจซื้อเงินสดนะครับสามารถนำเล่มกับชุดโอนนี้ไปโอนขนส่งได้เลยแต่ถ้าว่าใครนะครับที่สนใจนะครับซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับของเราเนี่ยมีไฟแนนซ์นะครับดูแลให้อยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรถ้าเกิดท่านมาไม่ได้หรือว่าไม่สะดวกมานะครับรอที่บ้านเดี๋ยวเราเนี่ยให้ไฟแนนซ์เนี่ยไปหาไปเซ็นหน้าบ้านเลยนะครับเรื่องผ่านนะครับท่านค่อยมารับรถนะต่อมานอกจากชุดโอนแล้วเล่มแล้วมีอะไรอีกครับดูเลยครับกุญแจตัวจริงมีให้1ดอกสวยมากสำรองครับไม่เคยได้ใช้เลยนะครับบาร์โค้ดยังอยู่เลยแล้วก็นี่ครับ book service การันตีครับรถเข้าสู่ตลอดนะครับผม สุดท้ายนะครับซื้อรถกับเราดียังไงครับดีตรงนี้ครับของเรานะครับรับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวสวมซากสวมทะเบียนโอนได้ปลอดภัย 100% นะครับรับประกันโดยพี่ชวลิตครับออกใบรับประกันให้แบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับดูแล้วชอบไหมครับถูกใจไหมครับกับเจ้า NISSAN ALMERA รุ่นโฉมปีปัจจุบันรถปี 2021 เป็นรุ่น 1.0 VL รุ่นท็อปสุด เลขไมล์แท้ 24,000 กิโลไมล์แท้นะครับ 24,000 กิโลเข้ารายการล่ารถสวยราคาออกห้างป้ายแดงครับ 650,000 บาทโดยประมาณวันนี้เราขายท่านเพียงแค่ 498,000 บาทครับ 498,000 บาทผ่อนต่อเดือนแค่ 9,000 ไปปลายครับผ่อนนาน 84 งวดคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทถ้าใครชอบหรือว่าสนใจสามารถจองได้เลยครับโอเคนะครับผมถ้าอย่างที่บอกครับว่าถ้าใครชอบเนี่ยรีบมาดูรีบมาจองนะเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยของเราเนี่ยขายดีมากครับโอเคนะครับผมก่อนจากกันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ